わあ、できました。
ได้ ขอบคุณครับ これ買ってきました。
おめでとうございます。
สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ วันนี้เราจะออกไปข้างนอกกันค่ะ โดยที่เคจิจะปั่นจักรยานไปเองนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราปั่นไปคนละคันแบบนี้ในระยะทางที่ค่อนข้างไกลอยู่ค่ะ ประมาณ 2 กิโลกว่าๆได้นะคะ ไปกลับก็เกือบ 5 กิโลค่ะ พอปั่นมาถึงที่หมายเราก็จะไปจอดจักรยานกันค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีที่จอดจักรยานโดยเฉพาะนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกให้เคจิไปจอดจักรยานด้วยตัวเองค่ะ รับบัตรจอดรถนะคะ แล้วก็จูงเอาไปจอดที่ที่จอดเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
頑張ってください。
ก็จะเอาขึ้นยากนิดนึงค่ะ
お、
แม่ก็ไม่ช่วยนะคะ
そうそうそう。
ให้เขายกเอง
あれで気をつけてね。はい。
นี่ คันน้อยๆแบบนี้ก็ใส่ที่จอดจักรยานได้นะคะ ลงล็อกได้ค่ะ
そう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 。そうそうそう。そう。もっと押す。オッケー。できました。
เคจิก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่สามารถปั่นจักรยานจากบ้านแล้วก็มาจอดตรงนี้ได้ค่ะ เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่สำหรับเคจิเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ดองกี้ค่ะ เคจิก็มาเป็นเพื่อนแม่ซื้อของ pre-order ส่งกลับไทยนะคะ แต่ยังไม่ทันได้ซื้อของเลยค่ะ เคจิก็แวะกดโค้กไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นโค้กกระป๋องแรกที่เคจิเขาอยากจะลองดื่มค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยดื่มนะคะ แต่พอขึ้นป.1 จะ 7 ขวบแล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากจะลองดื่มสักครั้งนะคะ ก็เลยให้ซื้อ 1 กระป๋องค่ะ 68 เยนนะคะ ก็น่าจะประมาณ 10 กว่าบาทนะคะ สำหรับ pre-order วันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ขนมค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยพาเคจิมาช่วยหยิบค่ะ เคจิก็หยิบสนุกมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือค่าจ้างของวันนี้ค่ะ เป็นมื้อกลางวัน เคจิบอกว่าอยากจะทานซูชิหน้าแซลมอนค่ะ ก็จัดไป 1 กล่องนะคะ พาเคจิมาซื้อของ pre-order ด้วยก็คือไม่ต้องคิดถึงกำไรเลยค่ะ ขาดทุนอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเอานู่นเอานี่ แล้วก็อยากจะมากับแม่ด้วยตลอดเลยค่ะ เมื่อได้ของครบแล้วเราก็กลับบ้านกันค่ะ สำหรับที่จอดจักรยานนี้จะจอดได้ฟรี 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หลังจาก 2 ชั่วโมง 1 นาทีเป็นต้นไปเราก็จะต้องเสียค่าจอดคันละ 100 เยนค่ะ จะคันเล็กคันใหญ่ก็จะ 100 เยนนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีบัตรจอดรถให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนจะออกก็จะต้องสอดบัตรจอดรถเพื่อคำนวณราคาค่าจอดก่อนนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จอดฟรีค่ะ อยู่ไม่ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ
バイバイ
iPad 欲しい？新しいの。 Brand new iPad。
おもちゃがいい。
もっとスムーズにサクサク動く iPad。
でもダメ。
なんで？
あとおもちゃある。
お、え
あ、もしゃがいい。
おもちゃがいい。
おもちゃがいいの？
高い。
iPad 高い？
高い。
高いはダメ？
でもさ、iPad 一回買ったらさ、多分ね、刑事大人になるまで使えるよ。
ダメ。ダメ。
いいの？
これがいいの？古いも大丈夫なの？
うん。
もっとあれね、綺麗だよ、画面。
大丈夫。
いいの？
もうこれがいいの。
はい。
ก่อนจะไปซื้อของขวัญวันเกิดก็จะต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนค่ะ วันนี้คุณตาคุณยายก็ให้เงินมาซื้อของขวัญวันเกิดนะคะ ส่วนป๊าป๊าจะซื้อ iPad ให้เคจิแต่เคจิไม่เอาค่ะ เคจิเขาชอบ iPad อันนี้ค่ะ ถึงจะเก่าแต่ก็ยังใช้ได้เขาก็จะใช้ต่อไปนะคะ ส่วนการบ้านวันนี้แม่เคจิก็จะนั่งดูทีละตัวเลยค่ะ ตัวไหนไม่สวยก็ให้ลบแล้วก็เขียนใหม่นะคะ บางตัวเขียนไม่สวยก็ลบไปเลยค่ะ 5-6 รอบ จนเคจิถอนหายใจนะคะ แต่แม่ก็บอกเขาค่ะว่าถ้าจะทำอะไรก็ทำให้ดีไปเลยจะได้ไม่ต้องมาเสียดายทีหลังนะคะ นอกจากการฝึกเขียนแล้วก็ต้องฝึกอ่านทุกวันด้วยนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังเคจิอ่านกันดูค่ะ
おむすびあいうえお。歌に合わせてあいうえお。
うん。
明るい朝日だあいうえお。
はい、そう。
いいこといろいろあいうえお。歌声ウキウキあいうえお。
うん。
笑顔で遠足あいうえお。
うん。
おいしいおむすびあいうえお。
วันนี้พาเคจิมาซื้อของขวัญวันเกิดนะคะ คุณตาคุณยาย
も
ให้ budget มาจัดงานวันเกิดแล้วก็ซื้อของขวัญให้เขานะคะ
こっちも押すんだよ。頭
แล้วก็ตกลงกันว่าจะซื้อของเล่นแค่ชิ้นเดียว แล้วก็ราคาไม่เกิน 5,000 เยนให้นะคะ
これどっちが下かわかんない。
何新しい。本当だ。
うん。サワディーカーベンジ。あ、出たんだ。おー、出たんだね。とうとう出たんだ。あー、でもね、高いね。予算オーバーだよ。
何？
Budget over。
見て。
เมื่อกี้ขำหน้าตาเคจิมากๆเลยนะคะ อุตส่าห์ไปเจอสิ่งที่อยากได้ แต่เกินงบค่ะ รถไฟคันเมื่อกี้ก็ประมาณ 7,000 เยนนะคะ เกินงบไป 2,000 ก็ต้องวางนะคะ เพราะว่าเรามีงบแค่ 5,000 เยนค่ะ ต่อมาเคจิสนใจอันนี้ค่ะ ก็เลยมาลองเล่นดูนะคะ ซึ่งร้านขายของเล่นในญี่ปุ่นเขาก็จะมีไอเทมใหม่ๆ มาให้เด็กๆได้ลองเล่นก่อนค่ะ แต่เคจิลองแล้วยังไม่ปลื้มนะคะ เพราะยังไม่มี option ไหนที่น่าสนใจสำหรับเคจิค่ะ เขาก็เลยเปลี่ยนไปดูรถไฟแทนนะคะ ซึ่งรถไฟโซนนี้ก็จะเป็นรถไฟที่เสมือนจริงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ ใช้ไฟฟ้าในการวิ่งนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างแพงค่ะ ซึ่งราคาก็จะมีตั้งแต่ประมาณ 3,000 กว่าบาทไปจนถึงหลายหมื่นบาทค่ะ วันนี้เราก็จะได้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่า budget เรามีแค่ 5,000 เยนเท่านั้นค่ะ อย่างกล่องนี้นะคะ สายยามาโนเตะสีเขียวนี้ก็จะประมาณ 15,700 เยนค่ะ ซึ่งคนที่ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยทำงานวัยผู้ใหญ่นะคะ ที่ซื้อไปเล่นหรือว่าซื้อไปสะสมค่ะ ส่วนตอนนี้นั้นเหมือนเคจิเจอรถไฟที่สนใจอยู่ในตู้ แต่ราคาเกินงบค่ะป๊าป๊าก็เลยเช็คราคาในอินเทอร์เน็ตให้ก่อนนะคะว่าราคาเนี่ยพอดีกับงบไหม ถ้าพอดีก็จะได้เอางบที่มีเนี่ยไปซื้อในอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ดูหน้าตาแล้วเหมือนจะราคาพอๆกันค่ะ วันนี้ก็อดได้รถไฟนะคะ สุดท้ายแล้วก็ได้เซตนี้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ เป็นเซตรถโทมิกะนะคะ ได้กล่องเบ้อเร่อเลย ราคาไม่แพงค่ะ ประมาณ 4,000 กว่าเยนนะคะ ราคายังอยู่ในงบค่ะ สรุปสุดท้ายแล้วปีนี้ก็ได้ของขวัญวันเกิดทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ป๊าป๊าไปซื้อเพิ่มให้ 1 ชิ้นนะคะ ส่วนแม่ไม่มีค่ะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อเค้กมาให้นะคะ ก็เป็นการซื้อของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าได้เลือกเองนะคะ ถ้าซื้อมาเซอร์ไพรส์ก็ไม่รู้ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ ถ้าซื้อมาไม่เล่นก็เสียดายไปอีกค่ะ และนี่นะคะ พอมาถึงก็แกะเล่นเลยค่ะ
ยายขอบคุณครับこれ買ってきました。
โอ้ซื้อของเล่นมาแล้วเหรอ
ซื้อแล้วครับ
トミカとこの信号。
โอ้ซื้อของเล่นมาแล้ว
見せてってตาまだ見えない。
はい。
ไหนตาตาตา
まず
ตาดูหน่อย
このトミカ中
แพงไหมคะ
ทักใกล้ไหม
信号中
ไฟแดง
again.
หน่อยน้อยของยายแม่ก็เพิ่งแกงหน่อไม้เสร็จอะไรเสร็จก็เพราะไปส่งย่าแล้วแม่ก็นั่งคุยกับแม่
じゃし
入ってるよ。
はああ
うん。
痛いよ。
早く行きたいです、ルアンベ。อยากไปครับ
อยากไปไทยแล้วป่ะ
ルアンベ。
ตอนนี้เดินไปรับเคจิที่โรงเรียนนะคะ พอดีว่าแม่เคจิทำงานป๊าป๊าก็ไม่อยู่นะคะ ก็เลยให้เขาเหมือนแบบว่ามี คนดูแลนะคะ หลังเลิกเรียนก็จะให้เด็กๆทำการบ้าน แล้วก็ให้เล่นนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปรับกลับแล้วค่ะ วันนี้จะจัดงานวันเกิดให้เขาด้วยนะคะ
สำหรับเมนูในวันเกิดปีนี้เคจิก็อยากจะทานสเต็กแล้วก็มันฝรั่งทอดนะคะ แม่ก็จัดให้จานใหญ่ๆไปเลยค่ะ แต่วันเกิดปีนี้ก็จะจัดแบบรีบๆค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีเรียนพิเศษการบ้านก็เยอะนะคะ ขนาดทำมาแล้วหลายวันก็ยังไม่เสร็จค่ะ วันนี้ต้องรีบปั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเราก็มาเป่าเค้กกันต่อเลยค่ะ
Happy birthday to you. おめでとうございます。
全部7歳。
おめでとうございます。7歳です。嬉しい。
嬉しい。
おめでとう。ちょっと、ぷにぷに。